ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชม NETA V ทู นะฮะตัวประกอบไทยมาแล้วนะครับ ที่ต้องเรียกว่า วี ทู บางคนบอกทำไมไม่เรียกเป็น V Minor Change ไปเลยโฉมประกอบไทยนะครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะขายคู่กันทั้งตัว วี หนึ่ง และ วี สอง นะฮะขายคู่กันก็คือ วี หนึ่ง เนี่ยยังมีสต็อกเดิมอยู่ เดี๋ยวผมจะพามาชมว่า วี ทู ได้อะไรเพิ่มขึ้นมาจาก วี วัน นะครับ แล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์เจาะลึกกันเรื่องของกลยุทธ์ราคาเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวฟันธงว่าสเปคจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเหมาะกับใครนะวันนี้ที่ผมมาทำ sneak preview ผมยังไม่รู้ราคานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรื่องของสเปคแบตเตอรี่มอเตอร์นะฮะพอเป็นสเปคไทยมาตรฐานในการคำนวณ เดี๋ยวรออีกทีหนึ่งในงานมอเตอร์โชว์เขาจะประกาศสเปคอย่างเป็นทางการ แล้วก็ตัวราคาที่แน่นอนด้วยนะครับ แต่ที่พอจะบอกได้วันนี้ก็คือ จะมี สอง เกรดแล้วนะครับ ของเดิม วี วัน มีเกรดเดียว แต่พอมาเป็น วี ทู จะมี สอง รุ่นอ่าแล้วที่ผมจะพาชมเนี่ยคือรุ่นไหนคือรุ่นท็อปนะครับสำหรับ วี ทู ประกอบไทยนะครับโคมไฟหน้าเนี่ยเหมือนเดิมก็จริง แต่เปลี่ยนแล้วนะฮะมาใช้เป็นหลอด แอล อี ดี ของเดิมในลูกแก้วโปรเจคเตอร์เลนส์เนี่ยมันเป็นหลอดฮาโลเจนสีส้ม คราวนี้เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ฉะนั้นลูกค้าเดิมก็เปลี่ยนตามได้นะครับ เบิกแค่หลอดได้ในลักษณะนี้นะครับกันชนหน้ากระจังหน้าใหม่เลยนะฮะและสีนี้ก็คือสีใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวออกแดดมันก็จะเป็นอีกเฉดหนึ่งนะฮะ เป็นแบบสีชานมไต้หวันเลยสำหรับ neta v ทู ตัวนี้เป็นสีใหม่ จะมีสีใหม่คือตัวสีชานมแล้วก็สีฟ้านะครับ วันนี้มีมาให้ดูเช่นกัน ก็จะมีชุดแต่งให้มันดูหรูหราเพิ่มขึ้นมาสำหรับเกรดท็อปนะครับ มันเลยมีตกแต่งโครเมียมที่ชายล่างอะไรอย่างนี้ ตัวเริ่มต้นมันก็จะไม่มี แต่วันนี้ไม่มีตัวเริ่มต้นมาให้ดูนะครับ พูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่และมอเตอร์เขาสักหน่อยแล้วกันนะครับ จริงๆเนี่ยแม้ว่าจะเป็น วี ทู แต่มันก็สามารถ เทียบเคียงกับตัวเดิมได้นะครับ ของเดิม วี วัน เนี่ยเขาใช้แบตลิเธียมไอออนแบบ แอล เอฟ พี ความจุ สี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ความแรง เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ คิดเป็นแรงม้าก็คือ เก้าสิบห้า แรงม้านะครับ ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ไกลตามที่เขาเคลมเนี่ย เอ็น อี ดี ซี คือ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร แต่ใช้จริงก็อยู่แถวๆ สามร้อย ต้นๆ นะครับ ทีนี้ความพิเศษของ NETA V เนี่ยเขาอยู่บนการส่งเสริมรถไฟฟ้าของรัฐบาลในแพ็กเกจแรกก็คือ สามจุดศูนย์ จะไม่เหมือน สามจุดห้า ที่มาทีหลังเนี่ยที่เขาจะต้องแบต ห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงขึ้นไปถึงจะได้รับการส่งเสริมเท่านั้นเท่านี้ นะฉะนั้น neta V เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเข็นแบตไปถึง ห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง อยู่แถวแถวเดิมได้ บวกลบได้นิดหน่อย ราคามันก็จะไม่ต้องขึ้นอ่าแล้วก็มันจะมีกลุ่มคนที่แบบเขาต้องการใช้รถไฟฟ้าราคานี้ ของเดิม Neta V อยู่ที่เท่าไหร่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แล้วตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมา เขาให้ส่วนลดเพิ่มอีก ห้าหมื่น บาท เท่ากับว่า Neta วี วัน เนี่ย มันอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า มันไม่ได้ถูกที่สุด แต่ถ้าเอา รถไฟฟ้าสักคันหนึ่งที่คิดว่าของที่ให้มาเนี่ยเพียงพอคือเป็น บี SUV นั่งได้ ห้า คน ชาร์จ ดี ซี Charger คือชาร์จแบบกระแสตรงได้เนี่ย มันเป็นรถที่ถูกแล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดในกลุ่มของรถไฟฟ้านะครับ ส่วนต่างมันเนี่ย ตอนที่ขายอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เทียบกับ Dolphin ตัวถูกสุดถูกกว่า สองแสน โหส่วนต่าง สองแสน นี่เยอะมากนะครับ ไม่ต้องเอาไปนับกับพวกรถไฟฟ้าจีนราคาล้านกว่าเลยอะถ้าต่างกันหลัก ห้าแสน นี่ ต่างจังหวัดคือสร้างบ้านได้เสร็จอะนะครับ ฉะนั้นมันมีกลุ่มคนที่เขาไม่ได้จนนะ แต่เขาแบบ อาจจะใช้เป็นคันที่สองของบ้าน หรือเป็นคันเดียวก็แล้วแต่ก็มองความคุ้มค่าบางคนไม่ได้เป็นพนักงานบริษัท ไม่ต้องแบบมีหน้าตา ไม่ต้องเอารถไปโชว์ใครเวลาเขามีงานบริษัทอะไรอย่างเงี้ย เขาหาเงินได้รายวัน หรือเป็นพ่อค้าแม่ขาย statement เขาไม่สวย เขาสามารถ ผ่อนได้เขาหาเงินได้ทุกวัน แล้ว สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย เขาทำค่างวดไว้นะของเดิมนะ มีนะ แล้วแต่ดาวแล้วแต่ระยะเวลาด้วยครับ แต่มีแบบผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาท เออ ถูกมากนะครับ ก็อันนี้เล่าให้ฟังว่า ของเดิมเนี่ย วี หนึ่ง ที่ขายคู่กันมันจะเป็นตัวยืนที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วมันก็จะมี สอง รุ่นใหม่ วี ทู ตัวแรกกับ วี ทู ตัวท็อป เราก็น่าจะพอเดาได้ว่าราคามันจะไล่ไปอยู่ตรงไหนอ่า ที่ผมใช้เวลานิดนึงในการเท้าความก็คือแบบนี้ อ่ะด้านข้างก็จะดูคล้ายๆเดิม แต่จะมีเรื่องของการตกแต่งเนี่ย ตัวท็อปก็จะมีคิ้วโครเมียมเพิ่มเข้ามานะครับ ให้มันดูหรูหรา มี layer อะไรเงี้ย สีนี้สวยดูแล้วน่าจะขายดีเลยล่ะ ข้ามได้ไง ข้ามได้ไง นี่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  มาแล้ว เอ ดี เอ เอส Adaptive Cruise Control ได้รับการ confirm แล้วว่า neta v ทู จะมี Adaptive Cruise Control ก็คือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เพิ่มลดความเร็วตามคันหน้า นะฮะใช้กล้องนะครับที่เห็น แผ่นข้างหน้าเนี่ย ข้างหลังนี้ไม่มีอะไรนะครับ คือของเมืองจีนเขาอ่ะมันใช้อะไหล่ร่วมกันเนาะที่เมืองจีนเขามีเรดาร์ครับมีเรดาร์มีกล้องนะของไทยใช้กล้องที่มันเป็น Ultra Wide นะครับเก็บได้หมด นะแล้วก็มองไปจะเห็นว่ามีพอร์ต ยู เอส บี จ่ายไฟสำหรับคนติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถด้วย เรียกว่าครบเลยนะ กล้องก็ค่อนข้างจะทันสมัย มีทั้งกล้องแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ นี่มีช่องระบายความร้อนระบายไอ มาแล้วนะครับ เอ ดี เอ เอส นะฮะของเดิมไม่มีนะครับ อ่าดิสเบรกสี่ล้ออยู่แล้ว คราวนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า Adaptive Cruise Control ของเขา มันจะทำได้smooth ได้เนียนแค่ไหนนะครับโห วี ทู เปลี่ยนท้ายใหม่หมดเลย เมื่อเทียบกับ วี วัน นะครับ ประตูท้ายใหม่นะฮะ ใหม่จริงนะครับ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนไฟอย่างเดียว ไฟก็เปลี่ยนนะครับ แก้มท้ายเปลี่ยน กันชนท้ายเปลี่ยน ประตูท้ายเปลี่ยนนะ เพราะของเดิมเนี่ย ที่เปิดประตูมันอยู่สูง คราวนี้ อยู่ข้างล่างเลยนะเขาเปลี่ยน ประตูท้ายใหม่แล้วใช้ไฟคาดยาวนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี วิ่งยาวเลยนะ และนี่ครับมาแล้ว นี่ต้องย้ำกันเลย ใบปัดน้ำฝนหลัง โอ้โห ของเดิมไม่มีนะฮะสำหรับ วี วัน โห วี ทู นี่เหมือนพลิกเลยนะนะ เพราะว่าหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่าพวกรถไฟฟ้าจากจีน ถ้าเป็นรถสไตล์ SUV แบบนี้ หรือเป็นแฮชแบ็กก็ดีนะครับ อ้างเรื่องของ Aerodynamic ที่ดีแล้วไม่มีนะ ใบปัดน้ำฝนหลัง ORA Good Cat อะไรก็ไม่มี เอ็ม จี โฟร์ ก็ไม่มี นะครับ แล้วเดี๋ยวผมขอส่องหน่อย ว่ามีแต่ก้านแล้วมีที่ฉีดล้างกระจกไหม ข้างบนไม่มี นะ แต่มีที่ฉีดล้างกระจก มีมอเตอร์ฉีดน้ำอยู่ใน ก้านใบปัดน้ำฝนหลังนะครับ มันจะฉีดขึ้นข้างบน นะฮะ มีครับ ยืนยันว่ามี แต่เราจะเคยเห็นพวกรถญี่ปุ่นเนี่ย ฉีดลงมาทิ้งจากข้างบนใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้จะฉีดพุ่งขึ้นไป จากในตัวก้านนะครับ มีมอเตอร์อยู่ข้างใน นะฮะ เดี๋ยวผมฉีดให้ดูเลยดีกว่า นะครับ สังเกตดีๆ นี่ฮะ มันเลือกได้ที่หน้าจอเลย ผมปัดก่อน แล้วก็ฉีด โอ้แรงด้วย กดทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมันจะฉีดเป็นเวลาประมาณ สาม วินาที กดที่ rear washer ส่วนตัวก้านเนี่ย เรากดหยุดได้ เฮ้ย ลูกค้า Neta วี วัน เดิมกำหมัดแล้ว นะฮะว่าถ้าจะเปลี่ยนมันก็เรื่องใหญ่นะ เฮ้ยแต่ วี ทู นี่เจ๋งเลยครับ มันจะขายได้กับฟังก์ชันนี้แหละ ฟังก์ชันที่แบบ ฮะ แค่นี้เองเหรอ โบราณมากๆ ผมจะบอกว่ารถรุ่นใหม่ๆมันไม่มี นะฮะ ถึงมีเนี่ย ค่ายญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเป็นสไตล์แฮชแบ็กก็ต้องราคาแบบล้านสองอ่ะ ถึงจะได้ที่ฉีดน้ำด้วย ถ้าราคาไม่ถึงล้านหรือล้านเดียวนะครับ ให้แต่ก้านปัด ไม่ให้มอเตอร์ฉีดน้ำเนี่ยมันจะทำให้รถ น่าใช้ขึ้นมาเยอะเลยครับ เพราะว่าบ้านเรานะครับ ฝนแปดแดดสี่นะฮะ กินหลากหลาย คือฝนมันเยอะมันฝุ่น แล้วมันเครอะนะมันมีลมหวนเขาเรียก turbulence อยู่ท้ายรถแล้วมันก็จะเครอะขึ้นมา ในหน้าที่แบบเริ่มฝนตก แล้ว คุณทำอะไรไม่ได้ คุณอยู่ในรถคุณทำอะไรไม่ได้มันไม่เหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะไอข้างในอะครับมันอยู่ข้างนอกคุณต้องล้างเช็ดแล้วมันเลอะมือ ส่วนหน้าแล้ง ช่วงเอาแบบหมดฝนยาวๆนะครับทางเหนือ หน้าฝุ่นหน้าลมเนี่ย ลมแล้วก็เม็ดฝุ่นมันมาถูรถเกิดไฟฟ้าสถิตฝุ่นมันเกาะ คุณก็ต้องปัดไม่มีไม่ได้นะครับ อืม แต่หน้าฝนได้ใช้เลยตัวฉีดน้ำโอ้โหต้อง ยกนิ้วให้เลยกับ ตัวนี้นะฮะมันจะทำให้รถขายได้ดีมากๆเลยกับไฟปัดน้ำฝนหลังนะฮะ บ้าไปแล้วเราเคยทึ่งกับ เฮ้ยมี Adaptive Cruise Control นะครับ Lane Keep Assist รถรุ่นใหม่ๆมาทึ่งกับไอ้ที่ปัดน้ำฝนหลังพร้อมที่ฉีดน้ำนะครับ นะฮะพูดไปก็ขำไม่ออกเหมือนกันนะ สัญลักษณ์ NETA วี ทู ชัดเจนนะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะเวลาถอยจอดนะครับและมีกล้องถอย กล้องมองภาพนะครับของเดิมก็มีนะครับแต่กำลังจะเทียบว่าสมมุติไปเทียบกับ Dolphin ให้ตัวนี้ขายราคา วี วัน เดิมก็เหอะ ส่วนต่างแสนห้านะไม่มีกล้องรอบคันนะครับแต่รถมันก็คันเล็กอยู่ต่างจังหวัด ถ้าเคยขับรถกระบะ รถ Vios City อะไรเงี้ยที่มีแต่กล้องถอยที่ไปติดกันเองนะครับ ก็ได้ไม่ติด ก็เล่นได้ครับ เขายังไม่มีกล้องรอบคันนะครับเพราะว่า เขาต้องการวางให้ราคามันแบบ ไปแข่งกับพวก Eco Car ค่ายญี่ปุ่นได้ที่ยังต้องเติมน้ำมันเดือนละ สามสี่ พัน แต่นี้ชาร์จไฟ ถ้าวิ่งไม่เยอะนะครับชาร์จไฟเพิ่มมาเดือนละพันบาทชาร์จที่บ้านด้วยไม่ต้องแวะปั๊มแล้ว มีกล้องถอยมาให้ ระบบกันสะเทือน ด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเป็นคานนะครับแต่ตัวนี้ก็ดูในส่วนช่วงล่างไปก่อนนะฮะเพราะว่าพวกแบตพวกอะไรพวกนี้ ยังไม่ใช่ตัวที่จะขายนะครับเป็นตัวเขาเรียก พี พี Pre-Production นะฮะทดลองประกอบมี ในส่วนของคอยสปริงสี่ล้อ shock absorber นะแล้วก็มี Stabilizer Bar เหล็กกันโคลงขนาดใหญ่ ใหญ่มากเดี๋ยวลองดูว่าตอนขับขี่เนี่ยวันเนี้ยพยายามถามแล้ว เรื่องสเปคช่วงล่างเนี่ย ยัง carry over คือยังเหมือนเดิมนะครับแต่ของพวกนี้พอผ่านไป สองสาม ปีไปขับจริงมันเปลี่ยนนะ พอเปลี่ยนซัพพลายเออร์เปลี่ยนอะไรแล้วแม้ว่าให้เขาประกอบสเปคเดิมเนี่ยมันก็ไม่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไว้ลองขับกันอีกทีนึง นี่ฮะ เออสวยดีนะ มาดูงานทำสีครับพอประกอบไทยแล้ว นี่ spot welding ต่างๆ ไฟค่อนข้างแรงเลยนะครับ ประกอบที่โรงงานของบางชันเอเนจี นะฮะ โอ้ทำสีแบบ เนียบเลย ทำสีดีเลยครับ นะฮะ วัสดุอุปกรณ์ spot welding เปิดให้ดูว่า พอประกอบไทยแล้ว ดีกว่าประกอบจีนครับบอกเลย ดูสีเนียบมากเนี่ย คือทั้งนอกทั้งในเลยนะครับข้างนอกสีว่าเนียนแล้วเนี่ยมาดูดิดูใกล้ๆ เนี่ย เชื่อมด้วย มันเป็น ตัวกาวติดเหล็กนะครับแล้วยิง ใช้ robot spot welding ลงไปอีกนะครับแล้วทำสีโหทำสีเนียบมาก สวยเลยครับ ไม่ขี้เหร่นะ เฮ้ยงานประกอบไม่ขี้เหร่ครับ นี่เดี๋ยวมาดูภายใน ประตูปิดแน่นขึ้นนะครับ คุณภาพของ ยางขอบประตูเนี่ย มีผลมากครับ อ่าแล้วก็งานประกอบด้วย ฝีมืองานประกอบการทำสีการดูพวก clearance ต่างๆอะไรเงี้ยในงาน คิว ซี ลายสุดท้ายนะครับมีผล คือ รู้สึกดีกว่าตอนเอา Neta V เดิมมาขับอ่ะคือของเดิมไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกอะไรนะบูลลี่อะไรนะ เราเข้าใจว่าณตรงนั้นคู่แข่งไม่มีมันก็ดีนะวันนั้นนะครับวันนี้มันมีเพียบไปหมดนะครับ มีไม่ว่าจะเป็นดอลฟินหรือรถญี่ปุ่นเองรุ่นใหม่ๆที่เป็นพวก Honda City Toyota Yaris Ativ อะไรมาเนี่ยของเขาก็เยอะนะครับชื่อเสียงแบรนด์เขาก็มากนะแต่เอาว่าเทียบจาก วี วัน มา วี ทู เนี่ย คุณภาพดีขึ้นเยอะ ตรงนี้ก็ต้องชื่นชมเข้าไป นะอ้าว มาแล้ว ของเล่นที่เราชื่นชอบนะครับ มี spinner มาให้นี่คือลูกกุญแจนะครับ กุญแจรีโมทของ Neta V และตัวนี้เป็น วี ทู แล้วก็ยังใช้แบบนี้ มันหมุนได้ มันเป็นกงล้อนาจา นะฮะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นะครับ อนันตปัจชเยเห็นไหม นี่ ว้ แล้วก็ชอบทำหายกันนะครับ สนุกเขาล่ะ แล้วจริงๆมันวางแล้วหมุนได้อีกไหม เฮ้ย Amazing แต่รถรุ่นใหม่ๆมามันก็จะไม่ทำงี้แล้วนะ ของ NETA เองก็ดีนะครับ neta V เท่านั้นที่เราต้องการ อย่างนี้เนี่ยมันเป็นอิมโมใช่ไหมนะครับเขามีลูกกุญแจแยกนะครับ ดอกสำรองเอาไว้ไขเลย แล้วก็ในดอกกุญแจนั้นเนี่ยเป็นอีโม แต่เวลาเราซื้อเนี่ยเขาจะให้กงล้อนาจาเนี่ยให้มาหนึ่งอัน แล้วมีลูกกุญแจสำรอง ลูกกุญแจสำรองเนี่ยไม่มีรีโมทแต่ก็เป็นอิมโมนะครับ อย่างน้อยก็เอาไป confirm เรื่องข้อมูลได้ในการเบิกตัวนี้ตัวใหม่นะครับ แต่ถ้าเขาขาย NETA รุ่นอื่นผมว่าเบิกรุ่นนี้ได้นะครับ ถ้าฟังก์ชันอะไรมันครบเนี่ยเปิดชอบชอบเป็นการส่วนตัวอ่ะมาดูภายในเบาะนั่งเหมือนเดิมนะดีไซน์เดิมแต่เปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็ดูงานตกแต่งนะคาดตัวคอนโซลด้านหน้าเป็นสีมุกนะครับ เป็นสไตล์แบบว่าเหมาะกับ generation นี้จะบอก millennium ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ยุคนี้ไม่ใช่ millennium นะครับ สไตล์ millennium นะฮะนี่โอ้โหเบาะก็เป็น manual นะครับนะฮะอย่าเพิ่งยี้เขาจะเอาไฟฟ้านู่นนี่นั่น ราคาขายเขาขายอยู่แค่นี้ แต่ในอนาคตนะครับเขามีมีตัวใหญ่ตัวแพงกว่านี้นะครับ อย่าลืมช่วยเขาซื้อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเขาจะมี NETA X นะฮะเป็นตัว SUV คันใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กไปก่อนนะแล้วก็ที่ผมเคยบอกไป NETA เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เกิดมาตั้งแต่แรกเขาเกิดมาเพื่อทำรถไฟฟ้าแบบ BEV Battery Electric Vehicle แน่นอนคนที่ทำรถให้ NETA เนี่ยมันก็จะต้องมีทีมดีไซเนอร์นะครับเป็นปกติ แต่คนที่ทำให้รถมันขับเคลื่อนได้เนี่ยนอกจากวิศวกรรมยานยนต์เดิมที่มันจะต้องพึ่งในเรื่องของช่วงล่างเรื่อง aerodynamic อะไรต่างๆนะครับเขาจะเน้นเลยเรื่องของวิศวกรรมซอฟต์แวร์และไฟฟ้า พวกอุปกรณ์แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับการแสดงผลแบตเตอรี่มอเตอร์และการขับเคลื่อนของเขาค่อนข้างจะเสถียรนะครับ แล้วก็เป็นค่ายแรกๆเลยนะ ที่ทำซอฟต์แวร์แล้วก็ให้คุณปลดล็อกได้ง่ายเลยในเรื่องของจอดขวางแล้วเข็นได้นะครับ NETA นี่เข็นได้โดยไม่พังนะครับ หลายๆรุ่นส่วนใหญ่เข็นแล้วพังนะเขาไม่อยากให้เข็นเพราะว่ามันเกิดสนามแม่เหล็กในตัวมอเตอร์ไฟฟ้า มันเกิดการช็อตได้นะครับในแผง circuit เพราะว่าไฟมันไม่มีที่ไป นะ แต่ของ NETA V เนี่ย เข็นได้นะครับ เข็นช้าๆ เดี๋ยวมันจะมีเต็มไปหมดนะครับ เรื่องแอปพลิเคชันร้องเพลงนู่นนี่นั่น เพราะว่าที่เมืองจีนเนี่ยเขาร้องกันจริงๆในรถ นะฮะไม่ต้องแปลกใจคือมันเหมือนแบบเรากด subscribe พวก Spotify อะไรพวกเนี้ยแอปที่แบบว่าเก็บตังค์แล้วฟังเพลงของเขามันก็เป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งเขาก็ขายเพลงด้วยนะครับที่เมืองจีน นะฮะ อ่าระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับ เดี๋ยวแสดงผลที่หน้าจอ การใช้ไฟฟ้าพลังงานต่างๆนะครับ ระบบ เอ ดี เอ เอส เปิดปิดได้นะฮะแล้วก็ปรับ ในเรื่องของ sensitivity ก็คืออย่างระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงอย่างเงี้ย ใกล้ไกลเร็วไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าเตือน แต่คนที่ต้องการแบบความปลอดภัยสูงสุดก็เลือก High Lane Departure Warning มีกล้องแล้วก็มีเตือนรถออกนอกเลนด้วยนะครับ แล้วก็ปรับ Sensitive ของมันได้ Lane Keep Assist ก็มา โอ้โห รถเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มีกล้องเนี่ยจับเลนจะเลี้ยงรถไว้ในช่องทางเดินรถ มีหมดเลย อันนี้เตือนนะครับว่ารถคันหน้าขยับแล้ว High Beam Assist เอ อี บี เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติแบบเบรกหยุดเลยนะ ถ้าขึ้นว่า เอ อี บี เนี่ย มีคนวิ่งตัดหน้า นะฮะหมารถเบรกหยุดเลย นะครับ เบรกหยุดเลยแบบนี้ โอ้สุดจริงครับ สำหรับ วี ทู ตั้งค่าได้เรื่องการชาร์จนะครับ เสียบชาร์จจะได้ แบบ ไม่ให้มันรินเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย จริงๆก็ไม่เป็นผลดี แบตมันลูกใหญ่ จะตั้งไว้สัก เก้าสิบห้า ก็ได้ Traction Mode อ๋อเนี่ย ลากจูงได้นะครับ นะฮะแต่เราก็เดี๋ยวนี้เรียกมาเขามาเป็นรถสไลด์อยู่แล้วนะ บ้านเราฮิตอยู่แล้ว มีรถสไลด์สี่ล้ออะไรอย่างเงี้ย อืม ที พี เอ็ม เอส นี่มีเตือนลมยาง ของเล่นเยอะมาก Wireless Charger เฮ้ย อยู่ตรงไหน โอ้ มี Wireless Charger มาให้ด้วย เปิดปิดได้นะครับ แน่ รถญี่ปุ่นบางคันนะครับ เจ็ดแปดแสน วิ่งออกไปยังไม่ล็อกนะ อันนี้ล็อกประตูอัตโนมัติดีครับ อุ้ยของเยอะของเยอะอยู่ เอช ดี ซี Hill Descent Control เหรอ เวลาลงเขาเหรอ ลงทางชัน อ่า ขับแบบ one pedal นี่ single pedal mode ใช้แป้นคันเร่งอย่างเดียวนะครับ พอยกเท้ามันก็จะเบรก linear เข้าไปจนหยุด นะฮะ ขับออกก็ขับออกไปเลยนะครับ มันจะ แบบยกเท้าออกจากแป้นเบรกรถไม่ไม่ไหลนะครับ มันจะแบบขับด้วยเท้าเดียว วางเท้าไว้ที่แป้นคันเร่ง ถ้าชินชินแล้วนี่ ขับสนุกครับ แต่คนในรถมักจะไม่ชิน มีโหมดสปอร์ตมาให้ สำหรับใครอยากแรงนะครับ อ่ะมีโอกาสเดี๋ยวเอามาเล่นมาลองดูอีกทีหนึ่ง เฮ้ยกระจกหน้าต่าง ขึ้นลงสี่บานเลยครับเป็นออโต้ ออโต้สี่บานครับ กระจกตัดแสงนี่ฮะ ใช้งานแบบนี้นะครับ ตอนนี้หรูหรามากไฟในห้องโดยสารเป็นสีขาวกระจกแต่งหน้าสองบาน นะครับ เข้าเกียร์นะฮะเป็น direct shift ที่คอพวงมาลัยเข้าเกียร์ฝั่งขวาไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายนะครับ มาวัดเดือนไมล์ก็เป็นดิจิตอล พื้นสีดำนะครับตัวหนังสือเหมือนเดิม ตัวเล็กนะ ก็พอใช้ได้ครับเน้นดูเรื่องของระยะทางกับเปอร์เซ็นต์ในแบตแล้วกันนะฮะพวกนี้คือมัน เป็น อี วี ที่แบบว่าสเปคกลางๆนะมันไม่ใช่แบบพวก low speed อี วี มันออกต่างจังหวัดได้นะครับ แต่ลูกค้าเดิมอ่ะเขาก็จะมีไปปรับช่วงล่างเปลี่ยนโช้ค ให้มันหนึบยิ่งขึ้นของเดิมมันอาจจะโยนเวลาที่เจอถนนเป็นลอนแล้ววิ่งไปเป็นร้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่คนที่ใช้เดิมๆแล้วบอกไม่ติดปัญหาไม่เปลี่ยนอะไรก็เยอะนะเพราะว่า ทุกวันนี้เนี่ยถ้าคุณใช้ในเมืองโอกาสให้คุณขึ้นทางด่วนซึ่งมันด่วนแต่ชื่อแต่มันไม่ด่วนเลยไปไหนรถมันก็ติดมันก็วิ่งกันอยู่เนี่ย เจ็ดสิบแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยคือของเดิมเนี่ยเพียงพอมาก แต่ทางไกลนะครับก็ลองดู นะฮะ ถ้าเกิด วิ่ง แล้วนั่งคนสองคนเนี่ย มันอาจจะมีนะครับแต่ถ้าพอมีโหลดบรรทุกแล้วเนี่ยพวกเนี่ยมันจะนิ่งขึ้น นะครับเวลาออกต่างจังหวัดซึ่งถ้าเราไปเป็นครอบครัวนั่งสี่คนมีสัมภาระเนี่ยตรงนี้มันไม่ค่อยเกิดปัญหา เรื่องของอาการล่อนอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าหน้ายางก็อาจจะแคบนะครับแล้วก็เซตช่วงล่างมาเนี่ย โช้คสปริงนะครับเรื่องความหนืดของโช้คไม่มากนักสปริง ก็แข็งแต่แบบ จะไม่ไม่มากอ่ะเพราะว่าต้องการให้มันมีความนุ่มสบายนะครับ มันก็ต้อง fine tune กันไปแต่มันก็เริ่มต้นอย่างตอน วี วัน อ่ะมันเริ่มที่สี่เก้าเก้าเนี่ยแต่งสนุกเลย นะครับ ได้แบตลูกใหญ่เหมือนกันนะสี่สิบกิโลวัตต์ชั่วโมงสำหรับรถราคา ห้าแสนกว่าบาทอ่ะ อ๋อเนี่ยมันพับมันจะ พับทั้งหมดเลยนะครับเวลาพับเบาะนะ หลังก็ชันหน่อยครับ แต่ดีที่ว่ามันใหญ่ นะฮะนั่งแล้วไม่เมื่อยเนี่ยคนตัวสูงพิงไปได้เต็มๆเนี่ยผมก็นั่งให้ดูว่า ไซส์มันเนี่ยก็คือ พวก B อ่ะไม่ใช่ B บวกนะครับเป็น B พอดี นะฮะเป็น B SUV พอดีเลย นะครับถ้าไปเทียบกับพวก ดับเบิลยู อาร์ วี ก็อาจจะยังกว้างกว่า แต่จะไม่กว้างเหมือนพวก บี อาร์ วี นะ เทียบกับ แซด เอส อี วี แซด เอส อี วี ด้านหลังอาจจะเหลือช่วงขามากกว่าหน่อยนะครับ แต่เขาให้เบาะนั่งใหญ่ อยากให้นั่งสบายมากกว่านะครับเรื่องการรองขาอะไรเงี้ยพอให้เบาะนั่งใหญ่ยาวปุ๊บมันก็เลยแคบข้างหลัง แต่ถามว่าแคบไหมดอลฟินกว้างกว่านิดนึง อ่าส่วนใหญ่จะ สนใจรถไฟฟ้าจะต้องเคยลองนั่งดอลฟินกันใช่ไหมครับก็นิดนึง เดี๋ยวไปลองนั่งกันดูในงานมอเตอร์โชว์เดี๋ยวเขาจะเอาไปโชว์เต็มๆเลยสำหรับ NETA วี ทู นะครับ ด้านหลังให้อะไรอ่ะ อ๋อใช้แอร์จากข้างหน้านะครับแล้วก็ มีพอร์ตชาร์จไฟ นะเป็น ยู เอส บี พอร์ต ให้สีสวยดีครับ ประมาณนี้ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วสำหรับ ด้านหลังนะฮะ รถเอาไว้โดยสารเลยจริงๆนะครับ <laughs> โอ้มีอันนี้มาให้เดี๋ยวนี้ต้องทักแล้วอะว่ารถราคาเท่านี้มีไหมเพราะมันมีอย่างพวก เอ็น จี โฟร์ ไม่มีที่จับนะครับไม่มีที่จับบนเนี้ย นะ เอาเข้าจริงมันก็ สร้างปัญหาเหมือนกันนะถ้าไม่มีมีบางทีแบบเจอเส้นทางคดเคี้ยวมันได้คว้าได้จับอ่ะ มันทำให้เรานั่งมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ก็พาชมนะครับอะไรใหม่ๆของ วี ทู นะก็ให้เวลาแล้วก็เจาะลึกที่เห็นเลยชัดๆนะครับปรับแค่เปลี่ยนจากไฟสีส้มเป็นสีขาวโดยใช้โคมเดิมทำให้รถดูดีขึ้นเยอะมากนะครับและอีกสองตัวนะครับที่ผมมองว่า ทำให้รถน่าใช้ขึ้นมากก็คือ Adaptive Cruise Control นะฮะและอย่างที่สองก็คือใบปัดน้ำฝนหลังพร้อมที่ฉีดน้ำ นะใครจะเชื่อว่า เออรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆอุปกรณ์ตัวนี้มันหายไปแล้วพอใช้งานจริงมันค่อนข้างจะจำเป็นนะครับนะส่วนเรื่องของ ราคาสเปคยังเป็นทางการเดี๋ยวรอในงานมอเตอร์โชว์มาแน่นอนนะฮะตัวนี้ประกอบไทยแล้ว วันนี้ได้สำรวจดูงานประกอบค่อนข้างดีผมไปโฟกัสเรื่องของงานประกอบคุณภาพวัสดุที่เอามาใช้นะฮะการทำสีนะส่วนพวกแบตเตอรี่มอเตอร์ยังไม่ขอเปิดดูแล้วกันเดี๋ยวมัน จะไม่ตรงกับตัวขายนะครับเพราะตัวนี้เป็นตัวทดลองประกอบเอามาทำเรื่อง Eco Sticker เรื่องมาตรฐานสินค้าอุตสาหกรรมอะไรของเขานะครับแต่โดยรวมหลักๆเนี่ย มันจะได้อย่างที่คุณเห็นเลยนะครับมีสีชานมใหม่มีสีฟ้าใหม่แล้วก็มาแล้วนะครับสำหรับ เอ ดี เอ เอส Adaptive Cruise Control แต่ที่ยังไม่มีก็คือกล้องรอบคันนะฮะอย่าง Dolphin เนี่ยเขาแพงกว่าเกือบ สองแสน เขามีกล้องรอบคันตัวนี้มีกล้องถอยมาให้มีเซ็นเซอร์กะระยะคอยร้องเตือนให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นราคาไปด้วยกันในงานมอเตอร์โชว์ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ถ้าไม่อยากพลาดนะฮะในเรื่องของรีวิวอีกครั้งอย่างเป็นทางการ ทั้งในเรื่องของการทดลองขับ และเดี๋ยวถ้าผมรู้เรื่องของสเปคข้อมูลแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เจาะลึกว่ามันแตกต่างอย่างไร แข่งขันกับคู่แข่งได้ไหมนะฮะอีกไม่นานเกินรอนะครับยังไงก็ติดตาม DriveAutoBlog ไว้นะครับ ทุกช่องทางเลยทั้ง YouTube Facebook TikTok Instagram จะได้ไม่พลาดเวลาที่เราได้รถมารีวิวนะครับ วันนี้ผมมีจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ